การเล่นโยคะนะคะ นอกจากทำให้ร่างกายเรายืดเหยียดในช่วงอยู่บ้านนี้ได้ดีมากขึ้นนะคะ หลังจากที่เราเล่นโยคะเสร็จนี่ก็ลองนั่งสมาธิดูนะคะ เพราะว่าพอเราเนี่ยพอเราเล่นโยคะยืดเหยียดไปสักแค่ยี่สิบนาทีอะ จิตเราจะมีสมาธิเราจะอยู่กับร่างกายของเราใช่ไหมคะ เวลาที่เรายืดเหยียด และพอเรามานั่งสมาธิเนี่ย บนเสื่อโยคะนี่แหละ เราจะไม่รู้สึกว่า มีพิธีการอะไรมากมายถูกไหมคะ เราก็นั่ง เอาขา นั่งสมาธิเอาขาวางเรียงกันหรือว่า ขาซ้ายทับขาขวา ขาขวาทับขาซ้าย คือก็สะดวกไปหมดนะคะ เราไม่ได้อยู่ในห้องปฏิบัติใช่ไหมคะ เราจะรู้สึกปล่อยวางค่ะ การที่เราปล่อยวางจากทุกอย่างนี่มันจะทำให้เราเห็นกายเห็นใจเรามากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะ ลมหายใจเนี่ยจะชัดเจนมากค่ะ หรือเราหรือถ้าหากว่าตอนนั้นเรามีความรู้สึกว่าเออเราคิดไปเรื่องอะไรเนี่ย มันจะมองเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ พอจิตคิดนู่นนี่ปั๊บมันจะเห็นทันทีเลย มันคล้ายๆกับว่าเราปล่อยวางนะคะ เราไม่มีความยึดมั่นในต้องนั่งอย่างงู้นต้องทำอย่างนี้ จิตเราจะสงบ แม้เพียงว่าเรานั่งแค่สิบนาที หรือสิบสามนาที หรือห้านาทีเนี่ย แต่ ความแม่นยำของจิตคือ สิ่งที่เรามองเห็นจิตมองเห็นกายมองเห็นใจของเราเนี่ยมันจะชัดเจนมากขึ้นค่ะ ทุกครั้งที่เราปล่อยวางนะคะ จิตเราจะมีสมาธิมากยิ่งขึ้น ก็ลองดูนะคะ หลังจาก คนที่เคย นั่งสมานั่งเล่นโยคะอยู่ประจำเนี่ย แล้วก็นั่งสมาธิอยู่ประจำเนี่ย ก็ลองมา เล่นเล่นโยคะเสร็จยืดเหยียด หรือว่ายืดเหยียดธรรมดาเนี่ย แล้วก็ลองมานั่งสมาธิดูนะคะ นั่งในแบบที่ว่าเรานั่งท่าไหนก็ได้อะ ไม่ต้องปล่อยวาง ส่วนใหญ่เล่นโยคะเสร็จจิตจิตมันจะปล่อยวางนะคะ มันจะไม่ค่อยคิดอะไรมาก ก็ลองนะคะ เป็นการสะสมบุญบารมีที่ ดีอีกทางหนึ่งนะคะ